ครับ สวัสดีครับนะครับ ตอนนี้วันเสาร์นะครับ ก็เย็นวันเสาร์นะครับ วันนี้จะพามาเดิน ดูสวนนะครับ ครับที่บ้านปลูกหลายอย่างครับ มีกวางตุ้งนะครับ กับต้นหอมนะครับ แล้วก็มี อะไรเนี่ย ผักบุ้งนะครับ มีมะเขือนะครับ แล้วก็มีหลายอย่างครับ แล้วก่อนที่พามาเก็บมะนาวต้นนี้นะครับ <coughs> โอ้ยเสียงเป็นอะไรวันนี้ <coughs> นะครับ ก็ ปลูกหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งโน้นนะครับว่าเดี๋ยว จะหาวัตถุดิบนะครับ ตอนนี้ปลูกพริกไว้นะครับ กับชะอมนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นฟักทองนะครับ อันนี้เอาเม็ดมาทิ้งไว้ครับ งอกเยอะเลยครับ อุ้ย กะเพราก็มีนะครับ อันนี้กะเพราเพียบแล้ว โอ้ หญ้าสูงเลย ไม่ได้มานะ ไม่ได้มาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ เข้าได้ไหมนอ กะว่าจะพาเข้าป่านะครับวันนี้ เดี๋ยวดูว่ามีอะไรไปได้บ้าง กะว่าจะมาเอาพริก พริกมันไม่แดง เน็ตไม่ดี หรือโทรศัพท์ไม่ดีไม่รู้ อ๋อ มันยังงอกอีกบ่ อันนี้เห็ดขอนนะครับ เอามานานแล้วครับ แต่ว่ามันก็ยัง มันยังมีเชื้ออยู่ มันยังงอกอยู่ นี่มันพอได้ เราเก็บก่อน แก่แล้วมั้งอันนี้ มันจะแก่ๆแล้ว จะเอาทิ้งแล้วมันยังงอกครับ โอ้ย โอ้ เดี๋ยวดูว่าไปทำเมนูอะไรเสริมได้ โอ้ยุงค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ ต้องระมัดระวังนะ ไข้เลือดออกระบาดนะครับช่วงนี้ประเทศไทย อันนี้มีอะไร โอ้มันออกอย่างนี้แล้ว มันไม่มีที่ออกหรือเปล่า ครับมีหลายอย่าง ว่าจะเอามะเขือนะครับ ได้ไหม มีอยู่ เอาลูกอ่อนๆนี่แหละ เอาสามลูกก็พอ เอานะครับ ไม่รู้ปลูกอะไรเต็มไปหมดครับ โอ้ สัปดาห์ก่อนนั้นฝนตกมันงอกเต็มเลยจากอะไรต่ออะไรไม่รู้ เอาสักหนึ่งอีกหนึ่ง แก่ไหมเนาะนี้ โอ๊ย มดกัดครับ โอเคนะครับ ได้มาสองสามอย่างครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับไม่มีมือถือนะครับตอนนี้ นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับว่าเย็นนี้เด็กๆจะทำเมนูอะไรครับสวัสดีครับ อืม